เขมรไม่เรียกตัวเองว่า ขอม ไม่มีคำว่าขอมในภาษาเขมรคำว่าขอมมาจากไหน
มานอนมานอนเร็ว มามาขึ้นมานอน
ขอมเป็นคำภาษาไทยกลายจากภาษาเขมรใช้เรียกกลุ่มคนพวกที่อยู่ตอนล่าง ในไทย บริเวณเป็นรัฐละโว้ ลพบุรี เมื่อเรือนปี หนึ่งพันแปดร้อย โดยไม่ระบุจำเพาะเผ่าพันธุ์ใดหลังจากนั้นอีกนานขอมจึงเลื่อนไปหมายถึงชาวเขมรในกัมพูชา ขอมเป็นชื่อทางวัฒนธรรมดังนั้นไม่เป็นชื่อชนชาติหรือเชื้อชาติ จึงไม่มีชนชาติขอมหรือเชื้อชาติขอมฉะนั้นใครๆก็เป็นขอมได้เมื่อยอมรับนับถือวัฒนธรรมขอม ช่วงแรก ขอมเป็นชื่อที่คนอื่นเรียก ในที่นี้คือพวกไตไทย ไม่ใช่เรียกตัวเอง หมายถึงคนในวัฒนธรรมขอมที่อยู่รัฐละโว้ ลพบุรี บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยไม่ระบุชาติพันธุ์จะเป็นใครก็ได้ถ้าอยู่สังกัดรัฐละโว้ในวัฒนธรรมขอม ถือเป็นขอมทั้งนั้นหลังจากเมื่อมีรัฐอยุธยาคนพวกนี้กลายตัวเองเป็นคนไทย ช่วงหลังขอมหมายถึงชาวเขมรในกัมพูชาเท่านั้นแม้เปลี่ยนนับถือศาสนาพุทธเถรวาทก็ถูกคนอื่น คือไทย เรียกเป็นขอมแต่ชาวเขมรไม่เรียกตัวเองว่าขอม เพราะไม่เคยรู้จักขอมและภาษาเขมรไม่มีคำว่าขอม แล้วคำว่าขอมมีที่มาจากไหน ในหนังสือแลหลังคำเขมรไทยอาจารย์สานติภักดีคำได้ศึกษาประเด็นดังกล่าวจากจารึกและภาษาเขมร ซึ่งสรุปพัฒนาการของคำว่าขอมฉายให้เห็นว่าเขมรไม่เรียกตัวเองว่าขอมมีแต่คนไตไทยที่ใช้คำนี้เรียกชนกลุ่มหนึ่งว่าขอม สรุปได้ดังนี้ ขบวนแห่ของชาวสยามหรือ เสียมก๊ก อาจารย์สุจิตต์วงษ์เทศเคยกล่าวว่าคนกลุ่มนี้เป็นพวกที่อยู่รัฐและบ้านเมืองบริเวณสองฝั่งโขงที่เป็นเครือญาติใกล้ชิดสนิทสนมของกษัตริย์กัมพูชาในยุคนั้น ไม่ใช่ กองทัพเมืองขึ้นของขอม ตามคำอธิบายของนักวิชาการเจ้าอาณานิคมตะวันตก จารึกเขมรโบราณทั้งในสมัยก่อนเมืองพระนคร พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ และสมัยเมืองพระนคร พุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ไม่พบคำว่าขอมในจารึกเหล่านี้อย่างไรก็ตามมีคำหนึ่งซึ่งมีความใกล้เคียงกับคำนี้ และอาจเป็นที่มาของคำว่าขอมคือคำว่ากโรม คารอม ภาษาเขมรปัจจุบันใช้ว่าโกรม คราโอม คำว่ากโรมในภาษาเขมรโบราณมีสองความหมายคือหนึ่งแปลว่า ลงไปต่ำ ใต้ ภายใต้ ต่ำกว่า ลง ผู้ต่ำกว่าและสองแปลว่า ประเทศ ดินแดน เขต ดิน แผ่นดิน ทั้งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าชาวกัมพูชาเรียกตนเองว่า กโรมหรือขอม ในความหมายว่าชาวเขมรหรือชาวกัมพูชา แต่พวกเขาเรียกตนเองอย่างชัดเจนว่าเขมรมาตั้งแต่สมัยก่อนเมืองพระนคร หลักฐานที่เรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรเก่าที่สุดคือศิลาจารึกกะ หกสิบสี่ ซึ่งเป็นศิลาจารึกสมัยก่อนเมืองพระนคร อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง กล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณไว้ว่า สิบสาม กอยุมอเกมรโคโตยี่สิบ ยี่สิบ เจ็ดเทรอสิสอง คำว่ากอยุมอในภาษาเขมรโบราณสมัยก่อนพระนครหมายถึง ข้ารับใช้ส่วนคำว่าเกมรอ เคเอมเมอร์ เมื่อรวมความหมายของคำว่ากอยุมอเกมรอ แล้วจึงน่าจะแปลว่า ข้ารับใช้ ที่เป็น ชาวเขมร แสดงว่าชาวกัมพูชาเรียกตัวเองว่า เกมรอ เคเอมเมอร์ มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่หนึ่งสองก่อนที่จะพัฒนามาเป็นคำว่าเขมรอ คเมอร์ ในช่วงเขมรสมัยเมืองพระนครและกลายเป็นแขมรอออกเสียงว่าแคมอไร คมเย่ ดังที่ปรากฏในภาษาเขมรปัจจุบัน ความเป็นไปได้ของการเรียกชาวกัมพูชาว่าขอมน่าจะมาจากกลุ่มชนที่พูดภาษาไตไทย คนกลุ่มดังกล่าวอาจนำคำภาษาเขมรโบราณว่า กอโรมนี้ไปใช้โดยหมายเรียก ผู้ที่อยู่ทางทิศใต้ ผู้ที่อยู่ทางใต้ หากแต่ด้วยลักษณะเฉพาะที่แตกต่างทางภาษา จึงไม่สามารถออกเสียงเหมือนคำดั้งเดิม ทั้งแต่ละสำเนียงก็มีเสียงวรรณยุกต์ที่ผิดต่างกันไป เมื่อมีการนำคำว่ากอโรมไปใช้ในความหมายดังกล่าวจึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางเสียง และทำให้คำว่ากอโรมอาจกลายเสียงไปต่างๆ เช่นกรอมกอเหลอมกะหอเหลอม ต่อมาเสียง รอเรือ และ ลอลิง ในภาษาไตไทยบางกลุ่มได้กลายเสียงเป็นเสียง หอหีบ หรือ เสียงพ่นลม เมื่อหน่วยเสียงนี้รวมเข้ากับหน่วยเสียง กอไก่ จึงทำให้หน่วยเสียง กอไก่ กลายเป็นหน่วยเสียง ขอไข่ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าคำว่ากรอมกอเหลอมกะหอเหลอมในภาษาไตไทยบางกลุ่มจึงพัฒนาจนกลายเป็นคำว่า ขอมในที่สุด หลักฐานคำว่าขอมเก่าที่สุดพบในจารึกหลักที่สองหรือศิลาจารึกวัดศรีชุมสมัยสุโขทัยคำว่าขอมในศิลาจารึกนี้มีใช้ในบริบทที่ต่างกัน คำหนึ่งจะใช้ประกอบกับตำแหน่งขุนนางเขมรโบราณสมัยเมืองพระนคร กล่าวถึง ขอมสบาทโขลอยอลำพง ซึ่งเป็นผู้ยึดครองเมืองสุโขทัยในเวลาที่พ่อขุนศรีนาวนำถุงสวรรคต ส่วนคำว่าขอมอีกคำหนึ่งจะกล่าวหมายถึงชนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า ขอมเนื้อความกล่าวถึงพระมหาเถระศรีสัทธาจุลามุนีพยายามบูรณะพระธาตุหลวง พระปฐมเจดีย์ ดังความว่าพระศรีราชจุลามุนีเป็นเจ้าพยายามให้ แล้วเมื่อ แล้วจึงก่ออิฐขึ้นเจ็ดวาดทายปูนแล้ววบริบวรนพระธาตุหลวงก่อใหม่เก่าด้วยสูงได้สองวา ขอมเรียกพระธมนั้นแล ดังนั้นคำว่าขอมในศิลาจารึกวัดศรีชุมใช้เรียกกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งซึ่งถูกมองว่าเป็นพวกที่อยู่ทางใต้ของสุโขทัยคือกลุ่มชนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างและอาจเป็นกลุ่มชนที่รับวัฒนธรรมแบบเขมร อย่างไรก็ตามหลักฐานในสมัยอยุธยากลับใช้คำว่าขอมในความหมายที่แตกต่างไปจากสมัยสุโขทัยในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับปลีกหมายเลขสองทับกไก่หนึ่งศูนย์สี่ต้นฉบับของหอพระสมุดวชิรยานซึ่งนักวิชาการหลายท่านสันนิษฐานว่าต้นฉบับเดิมน่าจะเขียนขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าอยู่มาเจ้าอญาติบุตรพระรามเจ้าอันผู้เป็นเจ้าให้ไปอยู่จัตุรมุขนั้นก็ชวนเขมรต้นฉบับเขียนเขมรทั้งหลายแข็งแก่พระราชบุตรท่านและเจ้าอญาติได้แต่งเขมรต้นฉบับเขียนเขมนชองพันออกสกัด ทำให้เห็นว่าคนสมัยอยุธยาเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรไปแล้วขณะที่กำสวนสมุดวรรณคดีอยุธยาตอนต้นอาจเป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามกล่าวถึงคำว่าขอมไว้ในโคลงสองบทซึ่งผู้แต่งหมายความถึงชาวเขมรดังนั้นสมัยอยุธยาเรียกขอมและเขมรหมายรวมถึงชาวกัมพูชาทั้งสิ้น ดังนั้นความหมายของคำว่าขอมในความรู้สึกนึกคิดของคนในสมัยสุโขทัยและอยุธยามีความแตกต่างกันคำว่าขอมในความหมายของสุโขทัยนั้นหมายถึงคนทางใต้หรือคนในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนในความหมายของอยุธยาที่เป็นคนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยากลับใช้คำว่าขอมหมายถึงชาวเขมรหรือชาวกัมพูชา สรุปแล้วคนไตไทยตอนบนเรียกกลุ่มชนที่อยู่ทางใต้ของตนอาจหมายรวมถึงกลุ่มชนในรัฐละโวว่าขอมโดยไม่เกี่ยวกับชาวเขมรหรือชาวกัมพูชาต่อมาภายหลังมีคนไทยลุ่มน้ำเจ้าพระยาคนกลุ่มนี้จึงโอนคำว่าขอมให้ชาวเขมรในกัมพูชานับแต่นั้นก็เรียกเขมรว่าขอม ส่วนในกัมพูชาไม่มีชื่อขอมชาวเขมรยุคนั้นไม่รู้จักขอมและไม่เรียกตัวเองว่าขอม